อ่าสวัสดีครับพี่น้อง บัดทีนี้พามาเลาะท่งเด้อครับ เป็นหยังคือมาเลาะท่งหนึ่งมาเบิ่งเนี่ยคันทนานี่ นะครับ มีหม่องขาดมีหยังบ่ถ้าเกิดฝนตกมาน้ำสิอยู่บ่นะครับ อันที่สองมาเลาะเบิ่งก็คือ นะครับ เป็นตะได้สามบ่หรือว่าต้อง อ่ากำจัดวัชพืชบ่นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีกอันหนึงก็คือเบิ่งว่ามันงามบ่งามนี่แหละนะครับ อ่า ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เบิ่งรถ ผิดกันอยู่เด้ นะครับ อ่า ฝั่งนี้อยาก โกนเนี่ย แถวนี้โกนแล้วก็แดงนะครับ เป็นอย่างบ่ครับเพราะว่าดินนี่ มันเป็นดินที่ผมดันใหม่ นะครับ ดินที่ผมดันใหม่แต่ที่ โอกาสที่ธาตุอาหารนี่มันจะออกไปทางอื่นมันก็มีนะครับ มันก็เลยไปอยู่ทางข้างเห็นปะ อ่านะครับ มันไปอยู่ทางข้างแทนเพราะว่าผมดันขึ้นมาเนี่ยดันขึ้นมาข้างหน้านะครับ มันก็เลยออกมาอยู่ทางข้าง ส่วนหมองกลางนะครับ มันก็เลยบ่มีธาตุอาหาร สักเท่าใดนะครับ ก็เดี๋ยว สักพักเดี๋ยวขังน้ำได้ก็หว่านปุ๋ย บำรุงก็คิดว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็คงงามนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมพามาเบิงหน้าก็คือ พามาเลาะเบิงโลกครับ โลกและแมลง อันนี้ อันนี้พามาเบิงแมงครับนี่ นี่นี่นี่ตั๊กแตน นะครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่นี่ อันนี้คือตั๊กแตน นะครับ แต่มันบ่หลายบ่เป็นหยัง อีกอันหนึงก็คือ เรื่องของโรค ซึ่ง ช่วงนี้นะครับ อาจจะมีโรคใหม่เข้าเกิดขึ้น โรคใหม่เข้าเป็นจังไดนะครับ เห็นแล้วนี่นี่นี่ นี่ นะครับ มันบ่โฟกัสให้ไหมพี่น้อง อืมเอาเอาเด็ดมาเด้อทีนี้เด้อ เห็นบ่ มันบ่โฟกัสให้ผม นี่แหละลักษณะแบบนี้แหละครับ เป็นคือยังหน่วยตาแล้วก็ดำดำมอง กลางนั่นแหละแล้วก็เป็นขอบสีส้มนะครับ นี่คืออาการของโรคใบใหม่สีมาแล้ว นะครับ ถ้างั้นในเรื่องของการป้องกันพี่น้องเองก็ต้องหาเรื่องของสารมาควบคุม ถ้าในส่วนของกรมส่งเสริมการเกษตรกรมกลเขาเนี่ยเพื่อจะแนะนำนี่คือ เชื้อราไตรโคเดอร์มา นะครับ แล้วก็ อีก ถ้ามันบ่มีไตรโคเดอร์มานะครับ ก็ จำเป็นต้องใส่สารเคมีก็ ก็ให้อยู่ในอัตราที่ เพิ่นแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นสารเคมีเนาะบ่อยากให้ใส่บันไดครับ อืม หม่องงามก็งามหม่องบ่งามก็บ่งามเลยครับ เขาก็ได้ เอาเบิ่งหม่องงามๆนี่ล่ะ ส่วนมากโรคอันนี้มันสิมี อยู่ช่วงหม่องงามๆนี่แหละครับ พี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่าผมสังเกตแล้วบ่เห็นครับ พี่น้อง มันบ่เห็นเนาะเอาดีแล้วล่ะมันบ่มีครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมเองก็ต้องเตรียมการ ในเรื่องของการควบคุมนะครับ เอาเบิ่งให้เบิดท่งปู๊ดเลยที นะครับ พุละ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 หน้าขาน้อย เห็นบ่ครับกอกอนี่งามงามนี่เนาะ กอหญ้าเด้มันกอเข่าเด้ นะครับ เป็นตะเกียวไปแห่งงัวแท้นะครับ อ่าหน้าข้างเพิ่นกับมายางเลาะเบิง ในส่วนของ พื้นที่นะครับ มีน้ำมีทาบอพ่อแต่วานปุ๋ยได้บอนะครับ หรือต้องกำจัดวัชพืชหรือจังไดนะครับ ก็เอา อันนี้นะครับ เป็นเสาเออเป็นแรงวัน วันศุกร์นะครับก็มาเลาะมาเลาะท่งจักหน่อย บ่ยางหลายหรอกครับเมื่อย ส่วนมากก็นั่งอยู่เตียวๆทำงานนะครับ ในห้องเอ หอนยามมื้อแลงมากกับมาเลาะจังซี่แหละครับ อ่า ก็เดี๋ยว มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นสิพาลูกมาปลูกต้นไม้ ถ้ามันแดดหลายก็สิเอามาหน่อยๆ คันบ่แดดก็สิพาลูกปลูกหลายๆ